ศัตรูของศัตรูก็คือมิตร เหมือนเขมรจะมีแนวร่วมเพิ่มมาอีกคน โดยสำนักข่าวเขมรได้โพสต์ประกาศการเดินทางมากัมพูชาของนายเดฟเลอดักเพื่อชกกุนขแมร์แชมป์มวยพม่าชาวแคนาดาที่ดูถูกมวยไทย นักมวยแคนาดาผู้นี้พยายามดิสเครดิตมวยไทย พยายามโพสต์ยั่วยุบัวขาวบัญชาเมฆลามไปถึงชีวิตส่วนตัวและครอบครัวของบัวขาว ออกมาท้าทายบัวขาว แต่บัวขาวปฏิเสธ จนทั้งคู่เคยประทะคารมกันบนโลกออนไลน์อยู่สักพักใหญ่ เพียงเพราะต้องการให้บัวขาวต่อสู้กับเขา และแต่งเรื่องขึ้นมาว่าบัวขาวเป็นคนที่ชื่นชอบในเพศเดียวกัน รวมถึงด่าบัวขาวบัญชาเมฆนักมวยไทยขวัญใจมหาชนด้วยคำไม่สุภาพ โพสต์โซเชียลมีเดียส่วนตัวด้วยเนื้อหาที่ดูถูกศิลปะการต่อสู้มวยไทย พร้อมทั้งดูหมิ่นบุคคลในประวัติศาสตร์มวยไทยอย่างนายขนมต้ม ว่ามีสถานะเป็นแค่เชลยศึก เป็นลูกโสเภณี และเป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้นมา หลังโพสต์ดังกล่าวมีการเผยแพร่ออกไป ก็สร้างความไม่พอใจอย่างมากต่อคนไทย จนทำให้ชาวไทยไม่พอใจ ส่งเรื่องทำจดหมายเปิดผนึกไปถึงองค์กรที่ดูแลมวยพม่า ให้เข้ามาจัดการเรื่องนี้ ผลลัพธ์จากที่ไทยลุกขึ้นมา call out ทำให้ผู้แทนอย่างเป็นทางการของสหพันธ์มวยพม่า ออกมาประกาศว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่ดูหมิ่นมวยไทย และประวัติศาสตร์ของมวยไทย รวมถึงนายขนมต้ม และขอประณามไม่เห็นด้วยกับทุกสิ่งทุกอย่างที่นายเดฟเลดักกล่าวโพสต์ออกมา และได้แบนนายเดฟเลดักห้ามชกในรายการเลดเว่ยเป็นเวลา สอง ปีเลยทีเดียว ในขณะที่ไทยก็ออกมาไม่ให้นายเดฟเลดักเข้ามาเกี่ยวข้องกับวงการมวยไทยอีกต่อไป พร้อมจะแจ้งความดำเนินคดีข้อหาหยามเกียรติและศักดิ์ศรีมวยไทย ซึ่งไม่เคยมีปรากฏมาก่อน ศัตรูของศัตรูคือมิตร ล่าสุดวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขมรได้มีการแชร์เรื่องราวของนายเดฟเลดักที่ได้ออกมาโพสต์ถึงประเทศไทยใน เฟซบุ๊ก ว่า สวัสดีทุกคน ฉันไม่ได้ล้อเล่น เมื่อฉันบอกว่าฉันถูกห้ามเข้าประเทศไทย ฮ่าฮ่าฮ่า คุณรู้ไหมว่ามันเหี้ยแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้ว่ามีนักกีฬาไหนหรือคนไหนในโลกที่โดนโจมตีอย่างรุนแรง จนโดนถูกแบนโดยทั้งประเทศ มันบ้าไปแล้ว ถ้าฉันไปประเทศไทย พวกเขาจะจับฉันเข้าคุก เพราะฉันเป็นคนเดียวในโลกที่กล้าวิจารณ์ประเทศไทย ด้วยเรื่องราวโฆษณาชวนเชื่อปลอมๆของพวกเขา นิทานพื้นบ้านของนายขนมต้มไม่ได้เป็นเพียงจินตนาการที่สมบูรณ์ โดยไม่มีข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ แต่ส่วนใหญ่เป็นการดูหมิ่นประวัติศาสตร์เมียนมามวยเล็ดเว่ย และยังคงถูกเฉลิมฉลองทุกปีโดยคนไทย หลังจากออกมากล่าวเรื่องที่ประเทศไทยโกหกขึ้นมาแล้ว ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า เขาจะยื่นฟ้องนายเดฟเลดักในข้อหาหมิ่นเกียรติและศักดิ์ศรีของมวยไทย ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เขาพูดถูกมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เพราะผู้คนหวาดกลัวเกินจะพูดความจริงออกมา เพราะระบอบกษัตริย์ที่กดขี่ หากนักเดินทางหรือคนไทยกล้าซักถามประวัติศาสตร์ หรือแสดงความเห็นขัดแย้งกับรัฐบาล มีโทษติดคุก คนไทยหลายคนติดต่อฉัน และบอกฉันว่าพวกเขามีชีวิตอยู่ด้วยความกลัว กระทรวงวัฒนธรรมไทยยังขึ้นบัญชีดำห้ามเดฟเลแดกเข้าไทยอีกด้วย สิ่งที่ตลกคือพวกเขาใช้ชื่อเลดัก L E D A K ไม่ใช่ L E D U C ที่ฉันใช้ ดังนั้นฉันอาจจะสามารถเข้าไปในด่านตรวจคนเข้าเมืองได้ โดยที่เจ้าหน้าที่ไม่สังเกตฉัน ฮ่าฮ่าฮ่า เห็นได้ชัดว่าชาวไทยยังคงโกรธที่แพ้สงครามพม่าสยามในปีพศสองพันสามร้อยสิบ ซึ่งพม่าทำลายเมืองหลวง ดังนั้นพวกเขาจึงต้องสร้างเรื่องปลอมขึ้นมา เพื่อให้พวกเขารู้สึกดีขึ้น แต่คุณเห็นเมียนมาเฉลิมฉลองชัยชนะหรือไม่ ไม่ใช่เรื่องราวของนายขนมต้ม จะพาเราย้อนกลับไปในยุคสงคราม การฆ่าฟัน และการข่มขืน หยุดจดจำช่วงเวลาที่โหดร้ายเหล่านี้กันเถอะ หากประเทศไทยให้ความสำคัญกับการเคารพประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมาและกัมพูชา ผมขอเรียกร้องให้กระทรวงวัฒนธรรม และคณะกรรมการกีฬาของไทย ยกเลิกการกล่าวถึงและเฉลิมฉลองตัวละครนายขนมต้ม ในระหว่างการเฉลิมฉลองวันมวยไทยแห่งชาติ หยุดฉลองนิยายกันเถอะ ไม่มีร่องรอยเรื่องราวของนายขนมต้มในเอกสารหรือแหล่งประวัติศาสตร์ใดๆ จนกระทั่งก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อสถาบันวัฒนธรรมไทยเริ่มเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ เมื่อเวลาผ่านไปหนังสือ ภาพยนตร์ นิทานเรื่องนี้ก็ได้รับการส่งเสริมให้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ชาติไทย เรื่องราวดังกล่าวเป็นเท็จ และบิดาของมวยไทยก็เป็นหนึ่งในหลายๆกรณีของการสร้างวัฒนธรรมในประวัติศาสตร์ของเขาเอง จากคำพูดที่นายเลดักได้สื่อออกมาก็ทำให้ชาวเขมรเข้ามาติดตามเป็นจำนวนมาก พร้อมคอมเมนต์ว่ารักนายเรดักมาก พร้อมยินดีต้อนรับนายเรดักสู่ครอบครัวกุนขแมร์ ดีใจที่มีคนด่าประเทศไทยเพิ่มขึ้นอีก ส่วนอีกคนหนึ่งที่เป็นกระแสดังในตอนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเทียโกเตเซล่าที่เคยเดินทางมาหากินในบ้านเรา ฝึกซ้อมที่จังหวัดภูเก็ต เคยขึ้นชกในเวทีมวยไทยหลายรายการ รักมวยไทยถึงขั้นสักคำว่ามวยไทยกลางแผ่นหลัง จู่ๆไปโผล่ที่เขมร ตัดสินใจเปลี่ยนชื่อในโลกโซเชียลจากเทียโก้มวยไทย เป็นเทียโก้เตเซล่ากุนขแมร์ พร้อมทั้งประกาศตัวว่ารักกุนขแมร์มากๆ และจะขึ้นสังเวียนโดยใช้ศิลปะการต่อสู้ของเขมรนับต่อจากนี้ และบอกว่าจะเป็นคนเผยแพร่กุนขแมร์ให้โลกรู้ ทำให้ชาวเขมรดีใจกันมากมาย พากันแชร์เผยแพร่ออกสื่อเย้ยหยันไทยกันใหญ่ โดยชาวไทยก็ได้ไปโพสต์คอมเมนต์ว่าจะไปเผยแพร่กุนขแมร์น่ะไม่ว่า แต่ควรไปลบคำว่ามวยไทยออกจากที่หลังก่อนไหม ล่าสุดการแข่งขันมวยไทย World Muay Thai Organization ดับเบิลยู เอ็ม โอ จาก Apex Fight Series ที่จัดขึ้นที่เยอรมนี เทียโก้ได้เข้าไปแข่งขัน โดยในขณะแข่งขันมวยไทยนั้นก็ได้ใส่กางเกงกุนขแมร์และได้เป็นผู้ชนะ พร้อมทั้งครองเข็มขัดแชมป์องค์กรมวยไทยโลก รุ่นมิดเดิลเวท เจ้าตัวยังได้นำธงชาติกัมพูชาไปโบกสะบัดบนเวที เรียกได้ว่าได้ใจชาวเขมรไปเต็มๆ ในขณะเดียวกันหลังจากที่เทียโก้ชนะแล้วก็ได้มาโพสต์ในเฟซส่วนตัวว่า ถึงพี่น้องมวยไทยและนักสู้ทุกคน ฉันอยากจะขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและคำพูดของคุณ รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนี้ และรู้สึกขอบคุณที่ชีวิตของฉันนำฉันมาที่นี่ ฉันต้องการแสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้งต่อองค์การมวยไทยโลกและเอเปกสำหรับการจัดแชมป์มวยไทย ดับเบิลยู เอ็ม โอ ในเยอรมนี รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้อภิสิทธิ์นี้ หลังจากหลายปีที่ได้เป็นแชมป์มวยไทยอีกครั้ง ฉันฝึกมวยไทยมาตั้งแต่เด็กที่โตมาในบราซิล และมันเป็นส่วนสำคัญในชีวิตฉัน การฝึกมวยไทยได้สอนให้ฉันรู้จักระเบียบวินัย ความเคารพ ความภักดี และบทเรียนที่มีค่าอื่นๆ ที่ทำให้ฉันเป็นคนทุกวันนี้ ฉันภูมิใจที่ได้เป็นแชมป์โลกขององค์การมวยไทยโลก และเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนของฉัน และแชมป์ที่ฉันกำลังฝึกสอน ในโลกที่เราถูกรายล้อมไปด้วยความคิดลบ การมีแบบอย่างที่สามารถแสดงให้เราเห็นถึงวิธีเอาชนะความท้าทายของชีวิต นี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ฉันแชร์เรื่องราวนี้กับคุณในวันนี้ อย่างที่คุณรู้ผมคืออดีตแชมป์มวยไทยในปี สองพันสิบสาม ฉันชนะ ดับเบิลยู เอ็ม ซี Championship มันเป็นช่วงเวลาที่น่าทึ่งสำหรับฉันและครอบครัวของฉัน แต่สำหรับชุมชนของเราในบราซิล เราสามารถใช้ชัยชนะนี้เป็นตัวอย่างว่าด้วยความขยันและความทุ่มเท ทุกอย่างเป็นไปได้ โชคร้ายที่ไม่นานหลังจากการต่อสู้ครั้งนั้น ฉันได้หยุดพัก ห้า ปีจากการต่อสู้อย่างมืออาชีพ เนื่องจากภาวะซึมเศร้าและการบาดเจ็บ ช่วงเวลาที่ฉันหยุดจากการแข่งขัน หลายคนคิดว่าอาชีพของฉันจบลงแล้ว แต่มันไม่จบ พระเจ้าอวยพรฉันให้โอกาสประสบความสำเร็จอีกครั้ง เมื่อเขารวม สอง องค์กร ดับเบิลยู เอ็ม โอ มวยไทย World Champion จัดโดย Apex Fighting Championship โอกาสนี้ทำให้ฉันได้แข่งขันอีกครั้งในฐานะนักสู้มืออาชีพ และคว้าตำแหน่งแชมป์โลกอีกหนึ่งตำแหน่ง ดับเบิลยู เอ็ม โอ World มวยไทย World Champion ฉันจะถือเข็มขัดนี้ด้วยความภาคภูมิใจและเกียรติยศ ฉันรู้ว่าฉันจะทำทุกอย่างที่มีอำนาจของฉัน เพื่อให้ได้มันมาทุกๆวัน เข็มขัดเส้นนี้เป็นตัวแทนของทุกปีที่ทำงานหนักและความทุ่มเทในการเล่นกีฬานี้ ฉันวางแผนที่จะพกมันติดตัวไปตลอด เพราะมันแสดงถึงการเดินทางที่เราได้ร่วมทางกันเป็นทีม ครอบครัวและชุมชน การเดินทางครั้งนี้ทำให้เรามีความสุขและความสุขมากมาย เราประสบความสำเร็จอย่างมากในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา และฉันรอคอยสิ่งที่เราจะประสบความสำเร็จในการดำเนินต่อไป จากข้อความของเทียโก้ที่พิมพ์ในเฟซบุ๊กนี้ ชาวเขมรก็อกแตกตายไปหลายศพ คนไทยอ่านเฟซก็เข้ามายินดีกันใหญ่ พร้อมทั้งพิมพ์ว่า มาจากมวยไทย สุดท้ายก็ต้องมาจบที่มวยไทย ส่วนชาวเขมรที่มาโพสต์ก็เสียงอ่อยๆ ว่ารู้สึกผิดหวังนิดหน่อย แต่ก็ยินดีด้วย อย่างไรก็ตามเทียโก้ก็ถือเข็มขัดกลับมาที่เขมร โบกธงเขมรเหมือนเดิม คนเขมรก็กลับมารักเทียโก้เหมือนเดิม ในขณะเดียวกันก็มีข่าวจากฝั่งเขมรเผยแพร่ออกมาว่า ทางสมาคม ดับเบิลยู เอ็ม โอ จะยึดเข็มขัดคืนจากเทียโก้ เพราะทางไทยไม่พอใจกับการกระทำเทียโก้ที่ไม่ให้เกียรติมวยไทย จนชาวเขมรพากันถล่มด่ามวยไทยและประเทศไทย และปกป้องเทียโก้กันใหญ่ สุดท้ายแล้ว ดับเบิลยู เอ็ม โอ จะจัดการอย่างไร ก็ต้องคอยติดตามรอดูกันต่อไปค่ะ